สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอูดแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกรุงริยาด ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประชาชนและราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ขณะที่ประเทศของเราทั้งสองได้พัฒนาฟื้นฟูความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือหลากหลายด้านระหว่างกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อยกระดับความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนพลังงานและการท่องเที่ยวประสบผลสำเร็จไปมากเพียงใดนอกเหนือจากความร่วมมือในกิจการที่มีอยู่ หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันและการสนับสนุนของฝ่าพระบาทเราจะสร้างเสริมและพัฒนาความร่วมมือด้านอื่นๆอาทิการพัฒนาด้านการเกษตรความมั่นคงด้านอาหารและสิ่งแวดล้อมอันจะเพิ่มพูนประโยชน์สุขแก่ทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนไทยในทุกระดับการศึกษาและในทุกภูมิภาคอย่างทั่วถึง จากนั้นพระราชทานปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานเกียรติบัตรให้แก่อาจารย์ตัวอย่างและบุคลากรตัวอย่างของมหาวิทยาลัยทักษิณและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษารวม สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในศาสตร์ของตนซึ่งจะอำนวยประโยชน์ในการประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตัวและอุปการะผู้มีคุณแก่ตนตามความเหมาะสมอันนับเป็นกิจเบื้องต้นที่แต่ละคนพึงกระทำเมื่อสำเร็จการศึกษา นอกจากนี้ยังมีกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการตอบแทนสังคมด้วยการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติอันเป็นที่อยู่อาศัยและสร้างตัวสร้างฐานะของทุกคนด้วยการสร้างสรรค์ประโยชน์ดังกล่าวนั้นอาจกระทำได้หลายทางทางหนึ่งที่แต่ละคนจะทำได้คือนำความรู้ความเชี่ยวชาญในศาสตร์ของตนมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่อย่างที่เรียกกันว่านวัตกรรมเพื่อสังคมซึ่งอาจเป็นแนวคิดแนวปฏิบัติหรือประดิษฐกรรมที่มีคุณค่าและคุณประโยชน์สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจวิถีชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันเป็นการเสริมสร้างสังคมให้เข้มแข็งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทอดพระเนตรการขับร้องเพลงประสานเสียงดอกเหงือกของความพยายามจากนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ผู้บริหารและบัณฑิตซึ่งรองศาสตราจารย์ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้อง เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงทรงเปิดอาคารเทพรัตน์วิทยารักษ์จัดสร้างขึ้นเพื่อรองรับการบริหารและการจัดการเรียนการสอนและพัฒนานิสิตของคณะพยาบาลศาสตร์ในมิติต่างๆให้สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานของสมาคมวิชาชีพการพยาบาลแห่งประเทศไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคารเทพรัตน์วิทยารักษ์หมายถึงอาคารของผู้ที่รักในการแสวงหาความรู้อันมีคุณวิเศษดุจดวงแก้วแห่งเทพและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคาร อาคารจัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่กว่า สิบสอง ไร่ ประกอบด้วยกลุ่มอาคารสี่หลังได้แก่ อาคารสำนักบริหาร อาคารเรียนและปฏิบัติการ อาคารหอพักนิสิต และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ คณะพยาบาลศาสตร์ตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางปัญญา และทางวิชาชีพตามมาตรฐานสากล บูรณาการกับการเรียนการสอน การวิจัย วิชาการ สู่นวัตกรรมทางการพยาบาล สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติ บูรณาการองค์ความรู้สมัยใหม่กับภูมิปัญญาชุมชน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจเอกสมศักดิ์แขวงโสภา บ้านทุ่งสบายใจ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เป็นครั้งที่แปด โรงเรียนเปิดสอนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน แปดสิบเก้า คน ครูตชดแปดนาย และครูอัตราจ้าง สี่ คน ในการนี้ทรงเปิดป้ายชื่อโรงเรียน ซึ่งมีมติเปลี่ยนชื่อ เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พลตำรวจเอกสมศักดิ์แขวงโสภา อดีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ปูชนียบุคคลที่มุ่งมั่นปฏิบัติงานด้านความมั่นคง การรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน จนเป็นที่ประจักษ์ การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริพบว่านักเรียนทุกคนมีพัฒนาการสมวัย ผลการประเมินความสามารถการฟังพูดอ่านเขียนผ่านเกณฑ์ทุกคน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ สี่สิบห้า คน ปัจจุบันกำลังศึกษา สิบสี่ คน ด้านทักษะวิชาชีพส่งเสริมให้นักเรียนฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ การสานกระเป๋าจากซองกาแฟ การสานโครด้วยใบมะพร้าว ป้องกันแมลงมาเจาะผลไม้ พร้อมส่งเสริมให้ความรู้ทางการเกษตร ส่วนวิชาสหกรณ์ได้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่นักเรียนผ่านกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ออมทรัพย์ มีปราชญ์ชาวบ้านมาถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีกิจกรรมที่ขยายผลสู่ชุมชนอาทิ กิจกรรมเลี้ยงสัตว์ การประมง ปลูกพืชผัก ผลไม้ เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือน นักเรียนมีผลงานเด่นด้านศิลปะที่ควรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ เนื่องจากได้รับรางวัลระดับประเทศอาทิ รางวัลเหรียญทองประติมากรรมและวาดภาพระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นอกจากนี้ได้น้อมนำพระราชกระแสให้ใช้อาคารเกษตรสิริสุขให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งมีสำนักงานเกษตรอำเภอสะเดามาให้ความรู้ส่งเสริมการจัดทำกองทุนหมู่บ้านชื่อกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านทุ่งสบายใจมีสมาชิกสามสิบครัวเรือนส่วนปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคกรมชลประทานได้ก่อสร้างถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรในโรงเรียนหนึ่งจุดและในชุมชนอีกสองจุด การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ทรงติดตามผลการดำเนินงานของโครงการตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ทั้ง สิบห้า โรงเรียนด้วย ทรงเยี่ยมหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ออกหน่วยให้บริการทันตกรรมร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่ ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลประดังเบซาโรงพยาบาลสะเดาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาสาธารณสุขอำเภอสะเดาและโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ร่วมออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไปแก่นักเรียนและราษฎรทั้งนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์สามคน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นผู้นำการสร้างมืออาชีพเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนผลิตบัณฑิตและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพและสาขาจำเพาะ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการองค์กรการวิจัยการบริการวิชาการและการจัดการเรียนการสอนจัดการเรียนรู้แบบ ไฮเฟล็ก ด้วยระบบการเรียนแบบ onsite ออนไลน์และ on demand ผลิตงานวิจัยนวัตกรรมและผลงานสร้างสรรค์เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติส่งเสริมบุคลากรและนักศึกษาพัฒนาทักษะด้าน Soft Skill ให้เกิดคุณลักษณะและสมรรถนะทางวิชาชีพมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นภายใต้กระบวนการวิศวกรสังคม
คณะกรรมการสภา
องคมนตรีเป็นประธานมอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าแก่กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานมอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าที่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์เขตทวีวัฒนาภายใต้โครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ห้าซึ่งเป็นหนึ่งในสิบโครงการที่กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อ สิบ โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน ที่ผ่านมาได้มอบชุดนักเรียนเบอร์ห้าให้กับโรงเรียนในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แล้ว เจ็ดสิบห้า แห่งโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งและมอบให้กับกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สิบห้า แห่งรวม เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด ชุดนักเรียนเบอร์ห้ามีคุณสมบัติประหยัดไฟฟ้าใส่สบายไม่ต้องรีด โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์พร้อมเยี่ยมชมห้องเรียนสีเขียว Green Learning Room แหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมผ่านสื่อเทคโนโลยีทันสมัยกระตุ้นให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่าและมีประสิทธิภาพ องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการรวมใจพักรักป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการรวมใจพักรักป่าเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดขึ้นเพื่อสร้างความสมดุลแก่ระบบนิเวศและเพิ่มประชากรสัตว์ป่าในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน มีกิจกรรมปล่อยสัตว์ป่าเก้าชนิดคืนสู่ธรรมชาติอาทิไก่ป่าตุ้มหูขาวไก่ฟ้าพญาลอเป็ดแดงนกกระทาทุ่งเม่นใหญ่และเต่าเหลืองซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ได้รับการเพาะเลี้ยงอนุบาลและเป็นสัตว์ป่าของกลางที่ตกเป็นของแผ่นดินที่ผ่านการตรวจคัดเลือกสายพันธุ์แล้วและกิจกรรมการทำโป่งเทียม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในเป็นผืนป่าราบต่ำแห่งสุดท้ายของไทยครอบคลุมพื้นที่กว่า หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่มีความหลากหลายทางชีวภาพมีระบบนิเวศป่าไม้เหมาะกับการอยู่อาศัยของสัตว์ป่าทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดลำห้วยและแม่น้ำลำธาร จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ